วิธีการเพิ่มสีนะคะ เราจะเพิ่มที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เรายังไม่มีเนื้อหาสำหรับวัตถุของเรานะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มวัตถุใหม่ได้จากตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราเลือกวัตถุของเราหนึ่งชิ้นนะคะ อย่างเช่น เราเลือกโดนัทตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเลือกวัตถุนะคะ จะเห็นว่ามันจะขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตอนที่เราไม่เลือกเนี่ยมันจะยังไม่มีแถบตรงนี้นะคะ วิธีการก็คือเรามากด new ตรงนี้นะคะ บวกตรงนี้ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ มันจะมีแถบแบบนี้นะคะ ซึ่งหน้าตาจะคล้ายๆกับ Blueprint นะคะ ลองเลื่อนออกมานะคะ จะเห็นว่ามันเชื่อมต่อกันนะคะ สองแถบนี้ ก็จะมี บี เอส ดี เอฟ ตรงนี้นะคะ มาเชื่อมกับ Material Output ตรงนี้นะคะ ซึ่งแถบสีเขียวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เสียบเข้ากับวัสดุเพื่อที่จะส่งออกนะคะ เราสามารถที่จะรวมเฉดสีต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ เฉดสีสำหรับวัสดุของเรานะคะ เรามาดูตัวแรกตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นจุดสีเหลืองตรงนี้ เดี๋ยวเราซูมเข้ามาดูนะคะ ซึ่งการขยับใน viewport ตรงนี้มันก็เหมือนกับการที่เราขยับในหน้าของ layout เลยนะคะ เราใช้เมาส์นะคะ เมาส์กลางเคลื่อนได้นะคะ แบบนี้จับขยับได้นะคะแล้วก็ซูมให้เห็นชัดๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้กับ Object ของเราได้นะคะ วิธีการก็คือเราเลือกที่วัตถุที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นเราก็มาดูนะคะในหน้าของตัวนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ตัวนี้นะคะ ตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่ เราคลิกตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีแถบสีต่างๆ มีทุกสีเลยนะคะ ก็ด้านข้างนะคะ มันจะเป็นสีอ่อนไล่มาเป็นโทนเข้มนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นค่าสีต่างๆ สมมติว่าเราใช้เมาส์ของเรานะคะ เลื่อนสีต่างๆนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีค่าสีต่างๆเนี่ยขึ้นตามที่เราเลื่อนนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัววัตถุของเราเนี่ยจะเห็นว่ามันเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ตามที่เราเลือกอ่าแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลื่อนลงมา มันจะเข้มขึ้นนะคะ จะเห็นว่าวัตถุของเรามันก็เข้มขึ้นเหมือนกันนะคะ แบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถปรับตามต้องการได้นะคะ ให้มันสว่างขึ้น ก็ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ จะให้มันเป็นสีอะไรนะคะอ่าเดี๋ยวเราลองปรับไว้ประมาณแบบสีทองทองแล้วกันนะคะ นี่ก็เป็นการเลือกสีเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้วัสดุของเราเนี่ยตัววงกลมเนี่ยมีสีเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าตัวเงาต่างๆ อันนี้มันอยู่ที่การจัดแสงแล้วก็การ render ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตอนนี้นะคะเราเลือกเป็นสีเหลืองประมาณนี้ ซึ่งสีตรงนี้นะคะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะคลิกลงมาได้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมี material ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพิ่มขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ศูนย์ material ตรงนี้ที่เป็นสีพื้นฐานนะคะ เป็นสีแบบทึบของเรา ตอนนี้มันมีสีทอง สีเหลืองที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคะ เรามาคลิกตรงนี้นะคะ ลบไปแล้วก็ enter เปลี่ยนชื่อได้นะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่วัตถุอื่นนะคะ แบบนี้ แล้วก็เรามาใช้สีเหลืองเดิมนะคะ ที่อยู่ตรงนี้เลือกจากตรงนี้นะคะ เรามาเลือกสีเหลืองนะคะ จะเห็นว่ามันก็จะเป็นสีเหลืองที่เราเลือกนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเลื่อนลงมานะคะ มันบังตานิดนึงนะคะ เอาไว้ประมาณนี้ละกัน สมมติว่าเรานะคะ ปรับ เป็นสีใดๆนะคะทั้งสองวัตถุของเรามันก็จะปรับตามที่เราเลือกด้วยนะคะ สมมติเป็นสีแดงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้ material ตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ ของทั้งสองวัตถุนะคะ มันก็เลยจะเปลี่ยนสีทั้งสองสีแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ใช้ในกรณีที่เรามีวัตถุเยอะๆที่เราต้องการที่จะใช้สีเดียวกันนะคะ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็สมมุติว่าเราต้องการสีอื่นนะคะ เราก็ทำวิธีการเดียวกันนะคะ ก็คือ เลือกที่วัตถุนะคะ จากนั้นเรามากดบวก new ตรงนี้นะคะ คลิกเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาเลือกแม่สีนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเหมือนกับถังสีหลักนะคะ ที่เราจะเลือกให้กับวัตถุ แล้วก็วัตถุอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ถังสีเดียวกับวัตถุที่เราเลือกได้นะคะะสมมุติเราคลิกนะคะ แล้วก็ ลองเลือกเป็นสีชมพูนะคะ ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มาดูที่ Material ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันมี Material ศูนย์ศูนย์สอง เกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราได้เพิ่มเป็น New เข้ามานะคะ มันก็เลยมีสองสี เป็นสีแดงกับสีชมพูแบบนี้นะคะ อ่าจะเห็นว่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะคะ มันก็จะช่วยให้เรา เข้าใจแล้วก็ทำงานในการเปลี่ยนสีอะไรต่างๆได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะ ต้องเพิ่มใหม่เสมอนะคะ เราสามารถที่จะใช้ตัวเดิมได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ มันยังสามารถที่จะ search หาได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราตั้งชื่อนะคะ ที่เราเลือกไว้ แล้วเราก็ search หาตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาอ่า แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็วัตถุอีกวัตถุหนึ่งนะคะ เราต้องการที่จะบวกเพิ่มเป็นสีใหม่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกตรงนี้แล้วก็ใช้สีเดิมก็ได้นะคะอ่ะสมมติเลือกเป็นสีชมพูนะคะ Material ศูนย์ศูนย์สอง ตรงนี้คลิกเข้าไป มันก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะอาจจะเห็นว่าวิธีการปรับสีนะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เราก็จะมีสีให้กับ วัตถุของเราแล้วนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้มันสวยขึ้นเนี่ย มันก็อยู่ที่การตั้งค่าการ render นะคะ แล้วก็การจัดแสงต่างๆ แล้วก็ตัววัตถุของเรานะคะ หลายๆอย่างนะคะ มันก็ทำให้งานเราดูสวยขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใส่สีนะคะ ในโปรแกรม Blender นะคะอ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ในหน้าของ Eevee นะคะ การ render ของ Eevee มันก็จะลักษณะนี้ ซึ่งเราอธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนได้เร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็น Cycle ดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่ามาดูที่ Render Engine เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ส่วนสำคัญนะคะ ในการที่เราจะปรับเป็น Eevee หรือว่า Cycle นะคะอ่าเราเลือกลงมา จากนั้นเรามาเลือก Cycle ตรงนี้นะคะ รอ Cycle เขา ประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามันมีความคมชัดขึ้น แล้วก็ดูสวยขึ้นนะคะ ลองปรับมุมก็ได้ อ่า จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเห็นว่าแสงเนี่ยมันตกกระทบ แล้วก็เริ่มจะเห็นเฉดต่างๆนะคะ อ่า สมมุติว่าเรานะคะกดศูนย์นะคะที่คีย์บอร์ดแล้วก็ดูมุมมองของกล้องนะคะ แล้วก็ปรับมุมของกล้องได้นะคะ สามารถเลื่อนเข้าไป จัดมุมประมาณนี้กดชิปแล้วก็กดเมาส์กลางเคลื่อนแพนให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะ อ่า ซึ่งอันนี้มันก็จะเหมือนกับบล็อกของเล่นของเด็กนะคะ ที่มีสีต่างๆ อ่า มันก็เป็นการ สร้างวัตถุง่ายๆ แล้วก็เราก็เริ่มที่จะใส่สีนะคะ เราเริ่มที่จะรู้ว่าสร้างวัตถุยังไง ตั้งค่า render ยังไง แล้วก็เริ่มใส่สีเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาดูการจัดแสงการเพิ่มให้มันสวยงามต่อไปนะคะ ให้เราได้คุ้นชินกับเครื่องมือพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมาถึง อี พี นี้นะคะ เราก็เริ่มที่จะ render ภาพของเราได้แล้วนะคะสำหรับโปรแกรม Blender นะคะ อ่า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรานะคะ ต้องการที่จะลอง render ดูนะคะ เราก็กด เอฟ สิบสอง นะคะ ที่คีย์บอร์ดนะคะ เป็นคีย์ลัด แล้วเราก็มาดูที่หน้า render นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการ render ของ Cycle นะคะ ก็ ถ้าเรา render เนี่ย ภาพที่เรา render จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ จะเห็นว่า สีต่างๆนะคะ มีการไล่โทนนะคะ แล้วก็แสงที่ตกกระทบมีลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เห็นชัดเจน อ่า ซึ่งเรา รอไปนานๆเนี่ย จะเห็นว่าความซาซาของ Cycle มันจะหายไปนะคะ เพราะว่า มันกำลังประมวลผลให้เรานะคะ เห็นความละเอียดต่างๆมากขึ้น อ่า โดยที่เราจะใส่สีเป็นอย่างละสีก็ได้นะคะ อันนี้ลองปรับเล่นดูนะคะ ให้คุ้นชินกับเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าการ render เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน Cycle นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็น Eevee นะคะ คลิกลงมาแล้วก็เลือกเป็น Eevee อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราเลือก Eevee เนี่ย ด้านข้างนะคะ มันจะเข้มขึ้นเลยนะคะ มันจะแตกต่างจาก Cycle นะคะ ซึ่ง Eevee เนี่ยมันจะไม่สวยเท่า Cycle อยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Eevee สามารถปรับแต่งยังไงได้บ้างอีกนะคะ ที่จะทำให้สวยขึ้นนะคะ ในการ render สำหรับ Eevee สำหรับบางคนนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะใช้ Cycle ได้ เพราะว่าคอมเนี่ยอาจจะไม่แรงพอนะคะ ก็อาจจะต้องใช้แค่ Eevee นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Eevee เนี่ยยังสามารถที่จะตั้งค่าอะไรได้บ้างนะคะ ให้เรามาเลือกที่ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราติ๊กหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ลองเลื่อนลงมาดูนะคะ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ ลองปรับตรงนี้นะคะ เลื่อนดูก็ได้นะคะ จะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่หน้าจอนะคะ สมมติว่าเราไปทางขวาเนี่ย จะเห็นว่ามันมีความคมชัดขึ้นนะคะ มันเหมือนกับการที่มันปรับความคมชัดขึ้นให้กับวัตถุนะคะ อ่า แบบนี้ซูมเข้ามาอีกก็ได้นะคะ ให้เราเห็นชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเราออกจากหน้าจอของมุมมองกล้องก่อนก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราซูมเข้ามาอีกก็ได้นะคะ ให้เห็นตัววัตถุชัดเจนขึ้น จะเห็นว่าถ้าเราเลื่อนไปทางขวานะคะ มันปรับให้มันคมชัดขึ้นนะคะ ซึ่ง Eevee เนี่ยมันดูดีขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราลองปรับลงด้านล่างนะคะ เหมือนเดิมเนี่ยที่มันอยู่ประมาณ ศูนย์ จุดกว่าๆจะเห็นว่า มันจะมีความลดทอนความคมชัดลงนะคะ แบบนี้ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถปรับได้นะคะ ตามที่เราต้องการจะคมชัดประมาณไหนอ่านี่ประมาณ สี่ จะเห็นว่าคมชัดขึ้นมันก็ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ แสงที่มันตกกระทบนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเฉดที่เหมือนแบบเข้มด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆอ่อนด้านบนนะคะสำหรับแสงสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็แสงตรงนี้มันจะเห็น ตรง cylinder เนี่ยจะเห็นมาว่ามันคมชัดระหว่างเส้นนะคะ มันก็จะดูคมชัดแล้วก็ตัวเหลี่ยมของโดนัทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ สมมุติเราตอนนี้มันอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ สมมุติเราปรับสัก ห้าจุดศูนย์ ละกันนะคะ กด enter ไป อันนี้มันก็จะเหมือนเงาเนี่ยมันเข้มขึ้นนะคะ เราปรับให้เงามันเข้มขึ้นตรงนี้นะคะ ให้มันชัดขึ้น แต่ถ้าเราต้องการให้เงา มันเบาลงกว่านี้นะคะ เมื่อกี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เราลองปรับสัก ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แบบนี้แล้วก็ enter ไป อาจจะเห็นว่าเงาเนี่ยมันจางลงนะคะ จากเมื่อกี้ที่มันเข้มเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ ปรับโทนได้นะคะ ตามวัตถุที่เราต้องการนะคะ เราอยากให้เงาเข้มหรือว่าให้เงาอ่อนก็ปรับตรงนี้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้น มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ สมมติว่าเราติ๊กนะคะ จะเห็นว่า เงาเนี่ย มันต่างไปนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบเงาสีๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ยมันจะเป็นเงาดำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองติ๊กไปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะอ่าซึ่งอันนี้นะคะมันจะเป็นการสะท้อนพื้นที่หน้าจอ ซึ่งเราจะเห็นภาพสะท้อนเล็กๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือ มุมตรงนี้นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ render เป็น Eevee นะคะ ก็สามารถปรับตั้งค่าเพิ่มเติมจากมุมตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะให้งานของเราเนี่ย ออกมาดูดีที่สุดนะคะที่เราต้องการ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็เรียนรู้เรื่องสีนะคะ การใส่สีแล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของพื้นฐาน ใน อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ